ครับ
สวัสดีครับ กระผม นายวันชัย พาลีรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาจาร ตำบลบ้านโพน อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ศูนย์อำนวยการเครือข่ายโพนสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สกลนครเขต 1 มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการอ่านการเขียน ตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคนครับผม ครับ ขออนุญาตแนะนำตนเองด้วยบทเพลง วันชัยใจเพชรครับผม 30 เมษา 2507 วันชัยใจเพชรเกิดกายได้เห็น ครอบครัวยากจน ทนทุกข์ลำเค็ญ ลำบากยากเข็ญเป็นลูกชาวนา ป.5 ถึง 7 เดินเรียน 3 ปี ลำบากชีวิตเล่าเรียนศึกษา เพราะความยากจน ทนเดินเรื่อยมา จบการศึกษาได้มาบวชเรียน ทุ่มเททั้งชีวิต อุทิศกายใจ ศึกษาเอกไทยได้อ่านพูดเขียน 4 ปีสู้ทน ฝึกฝนภาคเพียร ฟังพูดอ่านเขียน วค เพชรบูรณ์ บรรจุครูแรกเริ่มที่นาคำ สอนนางานลำหาดแพงแหล่งศูนย์ โพนจาน 3 ปี มีรักเพิ่มพูน ที่เอกคำคูณนาจาร 5 ปี ทุ่มเททั้งชีวิต อุทิศกายใจศึกษาเอกไทยได้อ่านพูดเขียน 4 ปีสู้ทน ฝึกฝนภาคเพียรฟังพูดอ่านเขียนวอเพชรบูรณ์ บรรจุครูแรกเริ่มที่หน้าคำ สอนนานงานลำหาแพงแรงศูนย์ โพนจาน3 ปี มีรักเพิ่มพูนพี่เอกคำคุณอาจารย์5 ปี โพนจาน3 ปี มีรักเพิ่มพูนพี่เอกคำคูณอาจารย์5 ปี ครับสำหรับแรงบันดาลใจ ที่ทำให้ผมคิดอยากจะสร้างนวัตกรรมทั้ง7ชุดนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าการที่เราจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้บรรลุเป้าหมายตามตัวชี้วัดที่วางไว้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้กลวิธีหรือกลยุทธ์ที่หลากหลายนะครับเพื่อสร้างความสุขความเพลิดเพลินความสนุกสนานให้แก่ผู้เรียนให้ผู้เรียนเกิดความอยากเรียนรู้ภาษาไทยต่อไป ผมก็มีความคิดว่าอยากจะนำเนื้อหาสาระที่อยู่ในบทเรียนของนักเรียนของวิชาภาษาไทยนั้นมาเขียนเป็นบทร้อยกรองกาพย์ยานีแล้วก็กลอนสุภาพเพื่อสร้างความอยากเรียนอยากรู้แก่ผู้เรียนเป็นนวัตกรรมที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนครับท่าน ครับกระผมใคร่ขอนำเสนอนวัตกรรมทั้ง7ชุดให้ท่านได้รับทราบตามลำดับดังนี้ครับ 1คือภาษาไทยเลิศล้ำ 2คือครูกวี4แผ่นดิน 3คือครูวันผันอักษรครับ แล้วก็ลำดับที่4นะครับสำหรับนวัตกรรมที่นำเสนอในครั้งนี้ก็คือ เรื่องย่อรามเกียรติ์ ลำดับที่5คือคำไทยใช้ดีครับ ลำดับที่6คำพ้องเสียงนะครับและลำดับที่7ซึ่งเป็นไฮไลท์ก็คือ1โหลโชยกระดับ ซึ่ง1โหลโชยกระดับนี้กระผมได้นำเนื้อหาภาษาไทยที่เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์มาร้อยเรียงให้เป็นกลอนสุภาพและกาพย์ยานี11แล้วให้นักเรียนได้อ่าน ผลปรากฏว่าไปสอบโอเน็ตในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา วิชาภาษาไทย นักเรียนชั้นม.3 ทำคะแนนได้สูงกว่าระดับประเทศครับ ครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่จะนำนวัตกรรมเหล่านี้ไปใช้คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ ครับสำหรับกระบวนการใช้นวัตกรรมก็เริ่มต้นด้วยการทดสอบก่อนเรียน แล้วก็นำนวัตกรรมไปใช้ ทดสอบหลังเรียน วัดผลและประเมินผลครับ
พ่อขุนรามคำแหงอารา ต้องเพื่อคุณภาษา ทรงประดิษฐ์สองไทยขึ้นมา เป็นเวลา300
ดังๆลางดู
ที่ข้างว่าเราเรียน เป็นไทยข้าแม่รักภาษาไทย จะมีใครที่ทางการเขียน
เออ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 เอยเออเอยเป๊ะเลย
ครับสำหรับปัญหาและอุปสรรคที่ประสบในห้วงเวลาที่ผ่านมาก็คือขาดอุปกรณ์ที่ทันสมัย เช่นไมค์ไวเลสเพราะว่านวัตกรรมเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ไมค์ที่มีคุณภาพ เครื่องเสียงที่มีคุณภาพ เสียงจึงจะออกมาอย่างชัดเจนครับ
กระผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านนาจารย์ท่านผอ.ณัฐมนต์ทวีกิติเกษม ที่ให้ความเมตตาในการทำงานมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับ และขอขอบคุณคณะครู โรงเรียนบ้านนาจารย์ทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดในการทำงานนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณไปยังท่าน ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1ที่ ให้คำแนะนำในการทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอขอบคุณไปยังคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่าน ผู้ปกครองนักเรียนทุกคน และก็ขอขอบใจ นักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน และก็ตั้งใจอ่านบทร้อยกรองทำนองเสนาะอย่างต่อเนื่องยาวนานมาถึง 5 ปี ขอบคุณครับ